อีกคลิปนะครับเป็นที่ Stockholm City Hall หรือว่าศาลาว่าการเมืองสตอกโฮล์มนะครับ 17 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เวลาประมาณ 9:50 นะครับ อุณหภูมิก็ประมาณ 0 ถึง -1 องศานะครับ เหมือนเดิมครับความหนาวมันเข้าทางมือนะครับ อันนี้เป็นวิวฝั่งตรงข้ามของศาลาว่าการเมืองสตอกโฮล์ม อันนั้นน่าจะเป็น Riddarholmen Church นะครับ แล้วก็นี่เหมือนเป็น แม่น้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ไม่รู้ชื่อครับ โอเค แข็งแล้ว มือแข็งแล้ว